เย้กลับมาอยู่กับเรานะครับในรายการ Ozoning Fresh
Fresh
น้องๆครับ เห็นไหมครับว่าวันนี้เรามีความพิเศษในรายการ
ค่ะ
เรามีแต่สิงสาราสัตว์มากมาย
ใช่แล้ว
ฝั่งนู้นคืออะไรครับ
นี่นี่คือตัวแรดค่ะ
โอ้ไม่ต้องใส่หน้ากากก็ได้นะครับความจริงแล้วเนี่ยนะครับ
แล้วใครเป็นใครเนี่ยเฉลยกันดีกว่า
แล้วแล้วคนกลางเฉลยคือใครครับคนกลางคือใครครับ
แขกรับเชิ
สวัสดีครับสวัสดี
ญ
สวัสดีครับ
ครับ อ่าถอดกันได้แล้วถอดกันได้แล้วโอ้จะ
โอ้ใช่
อะไรนะคะ
เราไม่ได้มาเป็น
นี่ถอดแล้วนะคะ
รายการเด็ก
ถอดแล้ว
ถอดแล้วฮะ
ท่านผู้ชมอย่าเข้าใจผิดนี่คือถอดแล้วนะคะ
ถอดแล้วครับ
เดี๋ยวจะเข้าใจว่า
<laughs> สวัสดีต้นครับสวัสดี
สวัสดี
สวัสดีครับ
ครับสวัสดี
ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับอ่ะวางหน้ากากก่อน
อ่าวางก่อนวาง
เราเราอยากเรามีคำถามว่าทำไมต้องเปิดมาด้วยหน้ากากแบบนี้
เดี๋ยวไว้อยากรู้ต้องติดตามไงเบรกต่อไปเบรกต่อไป
เขาไม่ค่อย
อ๋อ
อ่า
เขาไม่บอกเลย
ยังไม่บอก
เขาไม่บอกเลย
อุบไว้
อุบไว้เ
อืม
เป็นไงนี่นี่นี่คือเขามาหลายครั้งแล้วแต่นี่เป็นครั้งแรกที่คุณมาบ้านใหม่ของดิฉันนะ
บรกต่อไป
จริงเหรอครับเนี่ย
น่า
คุณเห็นห้องสมุดนะ
เห็นไหมโอโถงโออาขนาดนี้
โอ้โห มันสุดยอดจริงเลยซา
ใหญ่ขนาดนี้
นะครับ
ร่า
โอ้แน่นอนจอส
โอ้โห
โอ้โห
แน่นอน
มันช่างยอดเยี่ยมอะไรเช่นนี้
นี่ คุณคุณห้ามยืนนะครับ
ใช่ค่ะ
ทำไมครับ
หัวขาด
<laughs> อ๋อมันคือนั่งได้อย่างเดียว
ว่าไปเรื่อยยืนได้อยู่
เรามาเข้าเรื่องเพลงของเราดีกว่า
โอเค
อ่าวันนี้แน่นอนนะครับต้องมาอยู่กับเราต้องมีการพูดคุยกัน อีกครั้งต้องบอกว่าอีกครั้งและอีกหลาย
ถูก
ๆ ครั้งที่ผ่านมา
ไม่รู้กี่ครั้งแล้วนับนับนับไม่ถ้วนแล้วแหละ
ไม่รู้ เดี๋ยวผมว่าผมจะชวนมาเป็นพิธีกรร่วม
ครับ คิดว่าอย่างนั้นอยู่แหละครับ
ไปไหมมาไหมมาด้วยกันดีกว่า
วันนี้ วันนี้มีความพิเศษอะไรมีอะไรมาฝากท่านผู้ชมชาว Ozoning
อืม วันนี้มีล่าสุดเลยอัปเดตกันเราจะมีอัปเดตกันตลอดเวลาเอ็ม
ตอนจะถ่ายหวือ
วีตัวใหม่ อะไรนะ
ตอนจะถ่ายหวือ
ไม่ใช่ ไม่ใช่พระแพงไม่ใช่
ตายแล้ว
ตัวใหม่มาฝากกัน
เอ็ม วี วันนี้มีเอ็ม วี ตัวใหม่ครับรสชาติความรัก
ค่ะ
รสชาติความรัก
เพิ่งถ่ายทำเสร็จไปครับ
เพลงนี้ด้วยเพลงใหม่ด้วย
สดๆร้อนๆล่าสุดเลย
รสชาติความรักมีนรสชาติความรักของมีน
แซ่บอ่ะ
คือคิดนี่คิดไม่ออกนะคิดอยู่คิดไม่ออก
คิดไม่ออกคิด คิดได้แต่คำว่าแซ่บอย่างเดียว
เออ
ก็มันแซ่บจริงๆอ่ะ
แล้วรสชาติความรักของต้นล่ะ
คือไม่มีอะ
รอให้คนมาเติมเต็มอย่างนี้เหรอ
มันเป็นจริงๆแล้วมันเหมือนแบบไม่ได้มีคือไม่ได้บอกว่าไม่มีเลยนะคือชีวิตมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆวันนี้อาจจะหวานวันนี้อาจจะอาจทะเลาะกันอาจขม
ครับผม อ่า ใช่แล้วมันแล้วแต่ของที่กิน
เออคบกันไปนานๆมัน
ถ้า
ถ้ากินของเน่าของบูดท้องเสียไปอีก
อาจจะแบบ คบกันไปนานๆมันอาจจะดูจืดจางกันไปบ้าง
ไม่ใช่
อ๋อ
อ่าฉะนั้นเราก็ต้องมีการเติมความรักให้กันตลอดเวลา
ครับ ตลอดเวลานี่คือเป็นเรื่องราวของเพลงใหม่ที่มาฝากกัน
ถูกต้อง อ่านี่พูดแล้วมีคนทีมงานทำปากอือ
ทำไมทำไม
เหมือนไม่เชื่อไม่เชื่อใจ
ยังไงคะ ค่ะ
รสชาติความรักแล้วรสชาติที่เอามาฝากกันวันนี้ในเพลงอ่ะ เป็นแนวไหน
เป็นแนวดนตรียังไง
รสชาติไหน
จริงๆอ่า อัลบั้มแรกเลยเนี่ย
ค่ะ
ครับ
ได้พี่แมวมาทำให้อันนั้นก็จะเป็นออกแนวร็อกเลย
พี่แมวจริยศักดิ์ ครับผม
ตั้งแต่โอ้โหอัลบั้มแรกสุดก็เป็น Extreme Army แต่เราผ่านตรงนั้นไป
อามี่
อามี่
เอเนจีไม่น่าไปเอ่ยถึงมันจริงๆอ่า
อันนั้นไป ไปอยู่ในกลุ่ม Rock Army อ่าเพลงเราก็เป็นร็อก
คุณอยู่ร้องอามี่ Time Machine Time
ล็อก ร็อก
คราวนี้เราเหมือนลด
Machine
step ลงมาลด step ลงมาเราโตขึ้นเราเราเราโยกไม่ไหวแล้วเรากระโดดไม่ไหวเราก็
อ่า
คุณยังเป็นอามี่อยู่ไหม
ไม่ Army แล้ว
ไม่อาร์มแล้วโอเค
เออเป็นปกติเป็นต้นแล้ว
เป็นต้น
ครับผม
นะครับก็จะเป็น acoustic pop อ่า
อ่าเป็นรสชาติของอะคูสติกพ็อป
ใช่แต่เราจะมี sound กีตาร์แบบเท่ๆเสริมเข้ามาให้เพลงมันหนักๆ
เมา
อืม
จังหวะวัยรุ่นวัยรุ่นอะไรเงี้ย
เมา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 อ๋อ
อืม
อะไรนะคิดซาว
ได้ข่าว
ว้าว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 
นี่คุณคุณเป็นคนแต่งเองหรือเปล่าเพลงนี้ค่ะ
เพลงนี้แต่งเองครับ
เป็นคนแต่งเองอีกด้วย
ก็ ถือว่า
นอกจากหล่อหน้าตาดีแล้วยังมีความสามารถท่านผู้ชม
แล้วหุ่นดีด้วยแล้วก็ยังดังดัง
เออนั่นไงพอ ถือว่าโชคดีโชคดีโชคดีที่ทางทีมงานทางผู้ใหญ่เขาให้
แต่งเอง
ให้โอกาส
โอกาสให้โอกาสคือบางทีแบบอย่างเพลงที่ผ่านๆมาเนี่ยเราก็อาจจะมีการไปหาโปรดิวเซอร์ที่
ครับผม
มันคิดว่าเอ้ยมันใช่ตัวเราบ้างอะไรเงี้ยได้ไปทำงานร่วมกับคนนั้นคนนี้มันก็เหมือนเป็นประสบการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยมันทำให้
ครับ
อืม
เราเอ้ยโตขึ้น
ครับ
ก็เหมือนอ่ะครั้งเนี้ยเราก็อยากจะเอาเป็นตัวตนของเราออกมาให้ทุกคนได้เห็นกันเลยว่า
ครับ
อืม
มันเป็นแบบนี้นะอะไรเงี้ย
ก็เป็นการถ่ายทอดรสชาติความรักจากประสบการณ์จริงเป็นรสชาติไหนในเพลงนี้เนื้อหาของเพลง
ครับ
ค่ะ
จริงๆแล้วเนื้อหาก็คือ ทุกคู่อะทุกคู่ที่มีความรักเนี่ยมันมันมันอาจจะมีปัญหากันทุกคู่อยู่แล้วอาจจะเป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆอาจจะทะเลาะกันบางทีแบบไม่เป็นเรื่องเลยบางทีเรื่องแบบอ่ะปิดฝาชักโครกไม่ปิดผู้ชายไม่ยอมปิดทุกคู่เนี่ยมันมีปัญหากันได้ตลอดเวลาฉะนั้นอยากให้รักกันด้วยความเข้าใจดีกว่าอ่า
ครับผม ครับ ครับ อ่า
อืม
ให้คิดว่ามันเป็นรสชาติความรักเถอะชีวิตมันเป็นเรื่องธรรมดานะอะไร
แต่งเพลงนี้เนี่ยถามจริงมาจากประสบการณ์จริงด้วยปะ
ก็ส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งคือ
ค่ะ
ส่วนหนึ่งคือเราอ่ะเราเป็นคนที่ไม่หวานอ่ะเราเป็นคนที่แบบเวลาทะเลาะกับใครแล้วเราไม่ใช่คนที่เฮ้ย
ครับ
เฮ้ย
เปรียบเปรียบได้ดัง
จะ
กาแฟอเมริกาโน่
เออโห
โอ้โห double shot ขมขนาดนั้น
เราไม่ใช่คน เราไม่ใช่คนที่พูดหวานอ่ะแบบสมมติทะเลาะใครแล้วก็คงไม่ได้คนอ่ะซื้อดอกไม้ไปให้
ครับ
ขอโทษเธอฉันขอโทษอะไรเงี้ยคือ
หนอตอแอ
แล้วจะเป็นยังไง
ไม่ใช่
อย่างเงี้ย
ต้นจะเป็นยังไงถ้าเป็นต้น
ก็คือแบบ เฮ้ย โทษนะคือแบบก็คงพูดปกติเออเฮ้ยโทษคือโทษทีคือแบบไม่ไม่ได้ตั้งใจจริงๆคือแบบไม่อยากให้เข้าใจว่าเฮ้ย
เป็นฉันฉันไม่หายนะ แต่จริงใจจริงใจที่พูดออกมา
ที่สุดก็ที่สุดก็คือรักนะอะไรอย่างเงี้ยอ่า
อ่า
คนบ้า
เขาไม่ได้บอกแก
นั่นแหละ
อ๋อเหรอ
อยู่เฉย
ก็อาจจะเป็นหลายๆคนที่เป็นเหมือนกันที่อันนี้สายคล้ายๆแบบนี้คือไม่ค่อยไม่ค่อยพูดหวานๆอะไรเงี้ยแต่แบบอยากให้รู้ว่าเอ้ยรักเหมือนกันนะ
ๆครับ อ่าฮะ ครับแล้วก็งานนี้ทำเองทั้งหมดเลยหรือเปล่าในเรื่องของการมีใครมีผู้ช่วยน่าจะ
มีใครช่วยแต่งเพลงไหมยังไงคะ
ทำเองทั้งหมดก็คงไม่ไหวแล้วครับก็คือแค่เขียนเนื้อทำนองก็ก็แย่แล้วครับอันนี้ก็คือได้ได้ครูเต๋าแล้วก็ได้
มีผู้ช่วย ครับผม อ่า
อ๋อคุณเต๋า
พี่ต้นบูลด็อกมาช่วย arrange เพลงให้ครับ
อ๋อครับ
แล้วคุณเต๋าเป็นโปรดิวเซอร์เพลงเราใน เอ เอฟ เจ็ด Showcase ใช่แล้วค่ะ
อ๋อเหรอครับ ครูเต๋าก็เป็นครูที่น่ารักมากก็รู้จักกันมานานพอสมควรครับ
น่ารักมากใช่ค่ะ
อ่านะแล้วก็อ่าในเรื่องของเพลงนี้แต่งเองเ
อืม
ค่ะ
ป็นเพลงแรกหรือเปล่าหรือว่าก่อนหน้านี้ตอนมีเพลงนี้แต่งเองอยู่เยอะแล้ว
คือปกติผมจะเป็นคนแบบใช้เวลาว่างก็
ชอบ
ไม่เล่นไม่เล่นกีตาร์ก็ไปเล่นดนตรีไม่เล่นดนตรีก็เหมือนแบบอ่ะเขียนเพลงเก็บไว้อะไรเงี้ยแต่สุดท้ายเอาก็หยิบหยิบเพลงเนี้ยที่เราเขียนไว้ประมาณนานแล้วเหมือนกันแต่เราคิดว่าเอ้ยเพลงนี้มันน่าจะเป็นตัวเรามากที่สุดอะไรเงี้ยแล้ว
ครับ ครับ ครับ
เพลงเพลงนี้นี่โทษเคย
เพลงแรก
เคยปล่อยที่อื่นมาก่อนไหมคะเคยปล่อยที่อื่นมาก่อนไหมหรือว่าเนี่ยใหม่สุดๆเลยครั้งนี้
ใหม่สุดเลยครับอันนี้คือเขียนไว้สักพักหนึ่งแต่ว่ามาปล่อยครั้งแรกก็คือในซิงเกิลเราแต่ว่าเพลงอื่นๆเราก็อาจจะมีแต่งไว้บ้างแต่ว่าอาจจะไปปล่อยที่อื่นเว็บอินดงอินดี้ใต้ดินเลยก็ว่าไป
ครับ อ๋อเคยมีเพลงนี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยถ้าใครเคยได้มีโอกาสไปดูคอนเสิร์ต
ครับ
กรุงศรี Presents One Night with วันธงชัย
ใน with วันธงชัย
อ่า
อาจจะเคยได้ยินแล้วเพราะเป็น
ค่ะ
หนึ่งในเพลงที่ใช้ในคอนเสิร์ต
ใช่ก็คืออันนั้นเป็นคอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งแรกในชีวิตนะเต็มรูปแบบขนาดนั้นแล้วก็เหมือนแบบอยากเอาเพลงที่เราแต่งเองแล้วก็เป็นเพลงในอัลบั้มใหม่เนี่ยลงไปใส่ด้วยตอนนั้นคือเหมือนเพิ่งโปรโมทไปแบบ
อ่า ครับ
ไม่กี่วันเองอะ
อ่า
จริงเหรอแล้วก็เอาเข้าไปร้องเลย
ซึ่งเราก็เลย เราก็เลยผมมั่นใจมั่นใจมากอะมั่นใจมากแต่ไม่รู้ว่าคนเขาร้องได้หรือเปล่าแต่เราก็แบบเอออยากร้องไว้ก่อนอะไรเงี้ย
อ่า นะ ออกมาฟังเต็ม
แต่สุดท้ายเขาร้องกันได้นะไม่รู้แบบโอ้โหเก่งกันมากเลยไม่รู้ว่าร้องได้จริงหรือเปล่าเห็นปากมุมมับมุมมับมุมมับอยู่
ๆเจอกันว่าสุดฤทธิ์
โนจ้าแฟนคลับต้นนี่เขาแน่นแบบซิงเกิลปล่อยปุ๊บนั่งนั่งฟังกันเช้ากลางวันเย็นก่อนนอนหลังอาหารก่อนอาหารร้องได้เลย
เฮ้ยเขาเหนียวแน่นจริง อ่า
เออขนาด
จ้า
อ่
นั้น
จริงๆมีด้วย
าเรามีภาพเรามีภาพมาฝากด้วยนะ
จริงเหรอครับ
ใช่ไหม
มีภาพจากคอนเสิร์ตมาฝากเดี๋ยวไป
ค่ะ
ไหนครับไหนครับ
ชมพร้อมๆกันเลยครับ
คิดว่ามันเป็นรสชาติแห่งความรักคนไหนที่ไม่เคยรักก็ไม่เข้าใจ มันอาจจะหวานจะขมจะทุกข์หรือสุขใจอดทนอีกนิดได้ไหมเพื่อรักวันข้างหน้าให้คิดว่ามันเป็นรสชาติแห่งชีวิตมันต้องมีผิดมีพลาดเป็นธรรมดา เชื่อว่าพรุ่งนี้มันต้องดีกว่า ให้คอยปรับตัวปรับใจกันไปอีกไม่ช้าไม่นานคงลงตัว
อ่า
เข้าบ้าน
เป็นยังไง
เป็นไงภาพบรรยากาศ
ดูอบอุ่นเนาะ
ดูอบอุ่นครับ
สุดยอดมากเลยหนังสือเยอะมากเลยครับตอนนี้
แล้วคุณดูหล่อด้วยนะ
<laughs>
บรรยากาศโอ้โหวันนั้นคนคนแน่นมากแล้วก็แบบ
ครับ
ทุกคนเฮฮากับเราเนี่ยเต็มที่ประทับใจสุดๆครับ
ประทับใจไหม
อยากมีอีกไหมคะ
อ่า
เป็น second night
ก็เอา เป็น
Second Night
โอ้โหเอาเป็น
ถ้ามีโอกาสก็อยากนะ
ใช่ถ้ามีโอกาสก็อยากก็เหมือนแบบเราได้คือหนึ่งคือเหมือนเราได้แสดงตัวตนออกออกมาจริงๆอะไรเงี้ย
ครับผม
และอย่างคือเราได้เห็น เบื้องหลังเบื้องหน้าคือเราได้มีส่วนร่วมกับทุกอย่างคือเราประทับใจกับหลายๆอย่างในคอนเสิร์ตวันนั้นมากไม่ว่าจะเป็นทีมงานที่เราคุยกันมาเป็นเดือนๆอ่ะก่อนที่จะมาครั้งเนี้ยแล้วก็รวมถึง
ครับ ครับ ครับ
guest พี่ป๊อตวันทูทีโซอ่า เอ เอฟ สี่ คือทุกคนคือเหมือน
นี่แสดงแสดงตัวมากจริง
คือทุกคนที่เราเราเชิญมาเนี่ยคือทุกคนเต็มที่มากๆแล้วก็แบบ รู้สึก happy ไปกับมันแล้วเราก็แบบรู้สึกได้อะนะเราเราเล่นเราก็สนุกไปด้วยกันอะไรเงี้ย
ครับผม ก็เรียกว่าความพิเศษของต้นรวมถึงการมีส่วนร่วมในซิงเกิลนี้ยังไม่หมดนะ
ครับ
ค่ะ
ยังไม่หมด
อยากจะบอกว่าเอ่อคือเราเข้าบริษัทเข้าออฟฟิศเนี่ยเรามีโอกาสได้เห็น
อ่ะ
เห็นอะไรคะ
แผ่นอ่าปกซิงเกิล อยากจะบอกว่าเป็นอะไรที่เตะตามากๆ
อ๋อ เตะนี่เลย
โอ้โห
นะครับ
เข้าหน้าเลย
ตาใช่
นะคะ
บอดเลยทีเดียว
ไหนฮะมีไหม
อยากอยากเห็นไหมอย่าเพิ่ง
ฮะอย่าอย่าพึ่งอย่าพึ่ง แล้วที่เราเราเราต้องเกริ่นไว้ก่อน
เอาล่ะ
เกริ่นไว้ก่อน
เพราะว่า อ่าเป็น artwork ซิงเกิลที่ต้นก็แอบมีส่วนร่วมกับเขาด้วย
น่ารักด้วยน่ารักด้วย
อ่ะพักกันสักครู่ดีกว่า
จริงๆ
เดี๋ยวมาดูช่วงนี้ค่ะ
ครับเดี๋ยว ช่วงหน้าเราเอา artwork อันนั้นมาให้ดูกันแน่นอน
ใช่ค่ะ
Ozoning Fresh
อ้าว พักแล้วเหรอ
ช่วงหน้าดี
ใช่ช่วงหน้าก่อนพักดื่มน้ำ
เออ
จากคนสองคนใจสองใจเพิ่งจะได้เรียนรู้กันไม่เท่าไรก็คงต้องให้เวลา ค่อยๆศึกษากันไปอ๋ออ๋ออ๋อมันอาจจะมีหลายสิ่งที่เรานั้นต่างจะช่วยมารู้ใจกันไปทุกอย่างก็คงจะไม่มีทาง ก็อาจมีบางที่ทำเธอเสียใจอยากจะขอโทษทีวันนี้ฉันเองก็ยังมือใหม่ อยากให้เธอนั้นมั่นใจอย่าคิดอะไรมากเกินไปได้ไหมเธอให้คิดว่ามันเป็นรสชาติแห่งความรักคนไหนที่ไม่เคยรักคงไม่เข้าใจ มันอาจจะหวานจะขมจะทุกข์หรือสุขใจอดทนอีกนิดได้ไหมเพื่อรักวันข้างหน้าให้คิดว่ามันเป็นรสชาติแห่งชีวิตมันต้องไม่ผิดไม่พลาดเป็นธรรมดา เชื่อว่าพรุ่งนี้มันต้องดีกว่า ค่อยๆปรับตัวปรับใจกันไปอีกไม่ช้าไม่นานคงลงตัว โกรธกันนิดหน่อยก็พอเข้าใจที่ใหญ่มันมากไปจะเป็นเรื่องใหญ่เส้นทางความรักยังไกล ดีกันได้ไหมยังไงก็รักเธออยากจะขอโทษที วันนี้ฉันเองก็ยังมือใหม่ อยากให้เธอนั้นมั่นใจ อย่าคิดอะไรมากเกินไปได้ไหมเธอให้คิดว่ามันเป็นรสชาติแห่งความรักคนไหนที่ไม่เคยรักคงไม่เข้าใจ มันอาจจะหวานจะขมจะทุกข์หรือสุขใจอดทนอีกนิดได้ไหมเพื่อรักวันข้างหน้าให้คิดว่ามันเป็นรสชาติแห่งชีวิตมันต้องไม่ผิดไม่พลาดเป็นธรรมดา เชื่อว่าพรุ่งนี้มันต้องดีกว่า ค่อยๆปรับตัวปรับใจกันไปอีกไม่ช้า อยากจะขอโทษที วันนี้ฉันเองก็ยังมือใหม่ อยากให้เธอนั้นมั่นใจ อย่าคิดอะไรมากเกินไปได้ไหมเธอให้คิดว่ามันเป็นรสชาติแห่งความรักคนไหนที่ไม่เคยรักคงไม่เข้าใจ มันอาจจะหวานจะขมจะทุกข์หรือสุขใจอดทนอีกนิดได้ไหมเพื่อรักวันข้างหน้าให้คิดว่ามันเป็นรสชาติแห่งชีวิตมันต้องไม่ผิดไม่พลาดเป็นธรรมดา เชื่อว่าพรุ่งนี้มันต้องดีกว่า ค่อยๆปรับตัวปรับใจกันไปอีกไม่ช้าให้คิดว่ามันเป็นรสชาติแห่งความรักคนไหนที่ไม่เคยรักคงไม่เข้าใจ มันอาจจะหวานจะขมจะทุกข์หรือสุขใจอดทนอีกนิดได้ไหมเพื่อรักวันข้างหน้าให้คิดว่ามันเป็นรสชาติแห่งชีวิตมันต้องไม่ผิดไม่พลาดเป็นธรรมดา เชื่อว่าพรุ่งนี้มันต้องดีกว่า ค่อยๆปรับตัวปรับใจกันไปอีกไม่ช้า ไม่นานคงลงตัว ให้คิดว่ามันเป็นรสชาติแห่งความรักคนไหนที่ไม่เคยรักคงไม่เข้าใจ มันอาจจะหวานจะขมจะทุกข์หรือสุขใจอดทนอีกนิดได้ไหมเพื่อรักวันข้างหน้าให้คิดว่ามันเป็นรสชาติแห่งชีวิต